เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของsongkor กดติดตามไว้ตรงนี้ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีเกียร์เพิ่มสาม
มาชบกับช่องสองกอนะคะ
สองกอ
วันนี้แม่เท่าและน้องเกียวมาทำอะไรคะ
รีวิว
มารีวิวอะไรไหนดูสิ
รีวิวอะไรหันไปดูสิลูกมีอะไรมีกระเป๋า
แม่เท่าช่วยอ่าน
สติกเกอร์และกระเป๋าสุดน่ารัก
ไปแกะกันเลย
เป็นรูปสตรอเบอรี่เราจะแกะดูเลยนะจ๊ะ ดูว่ามีอะไรบ้าง ดูสิ
ไหนดูสิ
เอาเดี๋ยวไม่ได้ทำไม
ให้แม่เท่าเปิดให้แม่เท่าช่วย
อ๋อ แต่ว่าฉีกก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อย นี่แน่
นี่ข้างในมันมีอะไรบ้างคะ
อ๋อ นี่ไง
ขอดูหน่อยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เนี่ยมีเป็นลู
มีลูกอม
กอมด้วยลูกแล้วมีกระเป๋า
ลูกอมรสสตรอเบอรี่
เป็นลูกกระเป๋าน่ารักมากๆ
นี่ เป็นลูกอม
เอาจะไหมนะมีเกี๊ยวหน่อย
แล้วก็มีกระเป๋า เราต้องเปิดดู
กระเป๋ากับอะไรคะ เราต้องเปิดดูค่ะ
ต้องเปิดดูค่ะ
อันนี้ออกก่อน
เอาให้น้องเปิดให้ก็ได้ค่ะ
ฉีกพลาสติกออกก่อนน้องแก้วเปิดเองสิลูก ไหนอะมันจะมีปากอยู่นะลูก อ้าวเปิดได้แล้ว
เปิดได้เลยเปิดได้เลย
มีสติกเกอร์อยู่ข้างในนะลูก ค่อยๆแกะออกมานะ ดึงออกมาหน่อยๆย่าสวยจังเลย่
นี
ค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ
ไหนแม่เท่าดูหน่อยค่ะ โอ้นี่มีเป็นน่ารักมาก
อ๋อ เป็นกระเป๋าแล้วให้เรา
อ๋อเป็นพวงกุญแจไหมอะลูกนี่ ใช่นี่ไง
ตกแต่งกับสติกเกอร์
นี่ไงเป็นพวงสามารถไอ้นั่นได้
มีพวงกุญแจได้ด้วย
เดี๋ยวแม่เท่าเปิดดูนะ สติกเกอร์ อ๋อ นี่ไงสติกเกอร์ แล้วนี่สติกเกอร์นี่เราทำอะไรลูก
ขอดูสติกเกอร์หน่อยค่ะลูกเอาไว้ตกแต่ง
นี่ไงสติกเกอร์ส่งที่ลูกส่งเลย
เดี๋ยวให้น้องเกี๊ยวตกแต่งกระเป๋า
นี่ไง อ๋อเอาสติกเกอร์ไปปิดบนกระเป๋าว่าเราชอบลายไหนเราก็ทำเอง
ค่ะแม่ท่าอ๋อ
อันนี้ก็กินกว่านั้น
นะลูก อันนั้นเวลาหิวก็ต้องกินเลย
เอาลองชิมให้เลยให้ชิมให้ดูเลยไหม
อ้าวกินเลย
เอากระดาษก่อน
ให้แม่ท่าเปิดให้ไหมคะเดี๋ยวมันหกไหม
ถ้าเปิดไม่ต้องเปิดจะได้เอา
ให้แม่เท่าชิมด้วย
อ๋อแม่จะกินด้วยนะ
ให้แม่เท่าชิมด้วยแม่เท่าดูที่แม่เท่ากินได้หรือเปล่า
อร่อย
รสอะไรเป็นรสยังไงหวานหวานไหม
อร่อย รสอะไรคะ เปรี้ยวไหม รสอะไรคะ
ถ้าจะกินนะ
ลูกอมรสอะไร
เปรี้ยว
รสอะไรคะ
รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่
แต่งเลย
เอาแตง
อ้าวตกแต่งเลย
เอาดอกไม้ก่อนน้องตวงหน่อยดี
คะ
ขอได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่ได้เปิดได้
แม่เท่าช่วยไหม
ดึงได้ ดึงยากนี่ลูก เอาตรงนั้นเหรอโอเค
ติดตรงนั้นแล้วอะไรอีก
ทีนี้ก็ดอกไม้อีกดอกไหมลูก
ไม่เอาเลยเอาชื่อ
เอาชื่อไหน เก่งไหม ได้แล้วสวยด้วย แต่อย่าติดกันนะลูก
กำมลเลย
อ๋อ แม็ก นากี้เหรอแมรี่มารี อ๋อเมจิก ใช่ไหมอ๋อแมรี่ เดี๋ยวมันจะเปิดหน่อยน้อยลูกเดี๋ยวจะท่อง เดี๋ยวมันจะท่องหน่อยน้อยก่อนเดี๋ยวต้องมันเด็ดปืนได้ เอาเลย เอาไปจับเองทีนี้ มันไม่สบายดึงเองแล้วมันเอาอะไร
อืม
เอาไปเลยลูก
ไปเลยจ้า
กระเป๋ามี3สีนะคะมีสีขาวแล้วก็มีสีชมพูเข้มน้องแก้วได้สีชมพูเข้ม
มีสีชมพูอ่อนด้วย
ชมพูอ่อนด้วยนะ เดี๋ยววันหลังค่อยทำสีอื่นบ้างนะลูก
ใช่ค่ะ
ก็รอพี่กรณ์ก่อน
เอาพี่กองก่อน
เดี๋ยวไม่ได้เปิดนิดๆได้หน่อยเดี๋ยวจะได้ดึงง่ายนี่โบไหมลูก เอาโบน้องแก้วจับเองนะได้แล้วตรงนี้ เอาจับสองมือเลยลูก โอเคแปะสวนนะอย่าติดกันนะลูกด้านห่างๆกันนิด สวยเว้ยเก่งจังเลย ไหนแม่ดูหน่อยที่สวยแล้วยัง
ไหนหันมาด้วยลูกยกดิ
หันหน้าไป โอเค
เก่งแล้วสวยแล้ว
ทีนี้ก็ติดด้านหน้าบ้างติดด้านหน้า
ข้างหน้าติดไหมคะติดด้านหน้าไหม
ติดด้านหน้าบ้างจะได้สวยนะเดี๋ยวไม่ได้ดึงตรงนี้นะ
มาชิมอันนี้ก่อน
ได้เลยค่ะกินเลย อร่อยไหม มันเป็นรูปอะไรรูปหัวใจใช่ไหม
เอาลูก
นี่รูปหัวใจ
อันนี้ลูกอันนี้ หัวใจลูกแมวแม่ ตรงนั้นแหละแล้วตั้งวางให้สวยนะลูกจะได้สวย ตรงนี้ก็ได้ โอเค
อืม
ตรงนั้นน่ะสวยไหมวะ
ลูกแมว
ตรงนั้นก็ได้
นี่ก็ได้นะ
ไม่มันต้องให้ติด ไม่เป็นไรละ
อืม
ทีนี้เน่เลยดึงไม่ออกเลย
<laughs> นั่นต้องหันกลับไปลูกไม่เป็นไรเอาหันกลับไปเลย เอาลูกอื่นอีก
อืม
จะเลือกอัน
นี่ว่าติดเอิดด้วยก็ได้นะช่วย ไอ้ลูกนั่นจะน่ารัก โอเค
อ
ด้านนี้ทีนี้
ื ม
ตรงนี้ไหมไม่ว่าตรงนั้น
ตรงนี้กัน
ติดแล้วติดแล้ว
สวยไหมเนี่ยแม่ดูสิสติกเกอร์ถ้าเหลือเราไว้ติดอย่างอื่นบ้างก็ได้นะคะ
กระดาษก็ได้
อันนี้ ใช่ติดกระดาษก็ได้ใช่ไหมคะ น้องเกียวชอบไหมลูก
ใช่
นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะซื้อในเซเว่นนะคะจะมีจะกล่องมันรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะกล่องนี้ค่ะ
ตรงไหนดีลูก
ตรงท้องฟ้
นี่ค่ะ
ข้างบนนี้
า
น้องตั้งวางแล้วน้องไม่ทันมอง
มีให้สะสม3แบบนะคะ นี่ค่ะ
น้อง
ส่วนน้องเกี๊ยวอ่ะน้องเกี๊ยวได้สีชมพูเข้มนะคะ
เขียว
มีสีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน แล้วก็สีขาว นี่สติกเกอร์มีให้สะสม6แบบ
ได้ไหม
น้องเกี๊ยวน่าจะได้เป็นแบบแรกเลยอะค่ะ น้องเกี๊ยวน่าจะได้แบบ
ดาว
นี่
เห็นไหมเดี๋ยวอบดาวนี่เหรอ
แล้วก็มีลูกอมให้ ลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่ เมื่อกี้แม่ดูผิดนะคะ คือจะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ ลูกอมสามเหลี่ยม เป็นสีชมพู ราคาอยู่ที่ประมาณ 29-30 บาทนี่แหละค่ะ
ดูแลอยู่บนฟ้า
ใครอยากเล่นไปซื้อดูที่เซเว่นนะคะ ไปหาดูได้นะคะ
หายไหมตรงนี้ก็ได้
เด็กๆชอบนะคะเพราะว่าจะได้เล่นสนุกกับแม่เฒ่าและ
ตรงนั้นแหละ
ครอบครัวได้ค่ะ
ตรงไหนอีกลูก
ชิม แรงไม่
มีดอกไม้ไหม
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะเอาแต่ อัน
ไว้
นี่
สนุกนะคะ ได้เล่นกับแม่เฒ่าด้วย สนุกไหมลูกให้แม่เฒ่าช่วย สนุกไหม
ลูกหัวใจแล้วแต่มันลูก อีกแล้ว
รูปสามเหลี่ยม
เอา นั่นแหละ ลองติดย้ายติดแรงนะใกล้ๆกัน ตรงนี้ก็สวย เอาให้พอดีก่อนกายก่อนอย่าวางริม
ไหนแม่ดูสิคะ อันนี้เสร็จหรือยังของน้องเกี๊ยวไหนส่งงานหน่อย นี
เอาน้องจับเอง
่
จับแล้วด้านหลังให้แม่ดู
ไหนแม่ดูหน่อยค่ะ หันหลังมาดิคะ นี
เดี๋ยวข้างหลังก่อนกว่า
่
เอาอีกลูกเอาอีกลูกเอาอีก
ได้ค่ะเอาอีกเอาติดอีก
ดอกไม้ตรงนี้ได้ตรงนู้นได้อีกสาม
จะเอาไก่
ไหนลูกไก่
มีไก่ด้วยเหรอ
ไม่ ดึงออกไหม น้องต้องวางให้ดีนะไก่ยืนแล้วไก่นอน
ไก่ยืนหรือไก่นอน
เห็นไหม
ไก่ขี้
ไก่ขี้ด้วยเหรอมีเหรอไก่ขี้อ่ะ
น้องวางให้ดีนะเดี๋ยวกลายเป็นไก่ไก่หายเหงือก
ไก่ไงเงือก
เห็นไหมน้อง
<laughs>
ไหนดิ